สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพามาทำกระยาสารทข้าวโอ๊ตค่ะสูตรดัดแปลงค่ะแล้วก็มีธัญพืช มีประโยชน์มากมายค่ะรสชาติหอมหวานมันค่ะ มาชมวิธีการทำด้วยกันเลยค่ะ ดูส่วนผสมทั้งหมดของกระยาสารทธัญพืชกันนะคะอันนี้เป็นข้าวโอ๊ตค่ะ ถั่วลิสงคั่วนะคะแล้วก็แกะเปลือกให้เรียบร้อย ก็จะมีอัลมอนด์คั่วนิดหน่อยเนาะเพื่อไล่ความชื้นประมาณห้านาทีนะคะ ครอมบี้แห้งค่ะ น้ำตาลเซรัปค่ะ มีสำเร็จแบบนี้เนาะ กะทิค่ะ แล้วก็เกลือป่นนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวมาทำด้วยกันเลยค่ะ ใช้กระทะเนาะใบใหญ่ๆจะได้ถนัดถนัดนะคะใส่กะทิลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลเซรัปลงไปค่ะ เกลือค่ะ ก็จะเปิดไฟเลยนะคะ เราจะ คนส่วนผสมทุกอย่างนะคะให้เขา เริ่ม ข้นก่อนเนาะให้เขาเริ่มงวดตัวเนาะ แล้วก็เคี่ยวส่วนของกะทิเนาะ น้ำตาลนะคะ เหนียวได้ประมาณนี้แล้วนะคะเริ่มงวดลงมาแล้วเราจะใส่ข้าวโอ๊ตลงไปเลยค่ะ ระหว่างนี้ต้องใช้ไฟอ่อนสุดนะคะเดี๋ยวน้ำตาลเขาจะไหม้เนาะ คนให้เข้ากันค่ะ ใส่คอมบรีแห้งลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันให้ น้ำตาลเชื่อมเราเมื่อกี้นะคะกับกะทิเนาะเข้ากันให้ทุก อย่าให้มี ข้าวโอ๊ตมีความแห้งเนาะ คนทั่วแล้วค่ะ ใส่ถั่วลิสงลงไปเลยค่ะ ตามด้วยถั่วอัลมอนด์ค่ะ ถ้าเกิดใครหาถั่วอัลมอนด์ไม่ได้นะคะก็สามารถใช้เป็น เมล็ดฟักทองหรือว่า เมล็ดอะไรนะคะที่เราหาได้เนาะตามสะดวกเนาะไม่ต้องใช้เหมือนกันเป๊ะเนาะ แต่สัดส่วนต้องเท่ากันอย่างนี้ค่ะแต่สามารถเปลี่ยนเป็นเมล็ดถั่วอย่างอื่นแทนได้ค่ะ อันนี้นะคะไฟ อ่อนที่สุดเลยค่ะ พยายามคนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ค่ะแค่นี้ก็พอค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเทใส่พิมพ์หรือว่าถาดกันได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปอบต่อค่ะ เราเทใส่ถาดแล้วเราก็จะพยายามเกลี่ย ให้เขาเสมอกันค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะคะว่าใครมีถาด แบบสี่เหลี่ยมหรือว่า ถาดแบบไหนก็ได้เนาะก็จะใช้แก้วนะคะ กดค่ะกดให้เขาแน่นเนาะ กดขนมนะคะแน่นเสมอกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเอาขนมเข้าอบกันเลยค่ะ ขนมเราก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะพักไว้ให้เขาเย็นนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาตัดกันค่ะ เย็นเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็ มาตัดตามใจชอบได้เลยเนาะ กะนะคะชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กเนาะ ประมาณนี้นะคะ ตัดเป็นชิ้นๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะได้เยอะมากๆเลยนะคะแต่ว่ามีคนมาแอบชิมไปหลายชิ้นมากๆเลยนะคะ หอมหวานมันนะคะรสชาติพอดีเลยนะคะ รสชาติคล้ายๆกระยาสารทบ้านเราเลยค่ะสูตรดัดแปลงค่ะเราอยู่เมืองนอกเนาะเราอยากจะทานอะไรเราก็สามารถดัดแปลงในสูตรของเราเนาะตามที่เราหาได้ค่ะกินดีมีประโยชน์ค่ะมีเมล็ดถั่ว เยอะแยะเลยค่ะนี่ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ สักชิ้นไหมคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายค่ะ